แม่ขอขายข้าวจะอีกแล้วนุ่งจ้ะ ขายอีกแล้วนุ่งนะจ๊ะ ให้อีกแล้วนุ่งนะจ๊ะ
ขายอะไรคะ
ขอแม่
ครกกี่บาท
กี่บาทจ้ะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาทนะจ๊ะ ใช่ นะ โอ้ย
อร่อยไหมคะ
อร่อยจ้ะ
อืม
ไหนลองชิมสิจ๊ะ
มัมมัม
แซ่บไหม
ที่จะ
จ้ะ
เผ็ดหรือเปล่า
ไม่เผ็ดจ้ะ
จ้ะ
ใส่ปลาร้าไหมจ๊ะ
เผ็ด ใช่จ้ะ
มีปลาร้าไหมจ๊ะ
มีอยู่เลยนะจ๊ะ
มี
มีค่ะ
นิ่มละ
มีปลาร้า
มีต่อนไหมคะ มีต่อนไหม
มีจี เปิดจอน
ตำให้ดูหน่อยจ้ะแม่ค้า ไหนอะ ตำให้ดูหน่อย
ใส่จานลงไปนิดหน่อย
ใส่ส้มตำยังไม่ตำเลยจ้ะแม่ค้าจ๋า
บอกคุณให้เปิดโทรทัศน์หลังๆ
ใส่นิดเดียวเดี๋ยว
เสมอนี่ อืม
บ๊ายบายลูกค้า
จ้ะ
บ๊ายบายหรือยังคะ
ใครทำคำเลยมัน
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหรือยัง <chuckles>